ไม่คือดูส่วนสูงมันก็ไม่ได้แล้วอะค่ะ
ทำไมอ่ะอยู่ตรงนี้ ยังไม่ถ่ายรูป
เออเนี่ยเขาหนีแล้วไหม
เห็นไหม ไม่มี
มาสัมภาษณ์อาร์มต่อเลย
เอาแม่กับลูกแล้ว
เอา
คือหนูหนักใจมาก
แล้วพ่อไปไหนพ่อด้วยเอาพ่อด้วย
เบลเบลเบลมา
เอาพ่อมาด้วยเร็ว
เคมาเค
ค่อนข้างหนักใจ
อะไรยังไง
อ่ะ
เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยว พี่ๆอย่าเพิ่งรีบกลับกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้
เพราะวันนี้
จะได้เอานี้จะได้กินอะไร
ถูก คือหนูไม่ได้ติดสินบนนะคะแต่ว่า
ใช่
อยากขอบพระคุณจริงๆเพราะว่าพี่ๆทุกคนน่ารักมากคอยแบบดันแสให้พวกเราตลอด
ค่ะ
ไหนๆลูกก็
ไปค่ะจ๊ะอ่ะ
ไหนๆลูกก็
ก่อนอื่นเลยถามคุณพ่อก่อนความเซมัสของลูกสาว
ค่ะ
เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง
เมื่อคืน
ว้าวมาก
ได้ดูไหม
ตื่นเช้ามาไถฟีดนะมีแต่อามชุติมา
ถูกคือจะบอกว่าชีเป็นการขึ้นมาจากแบบว่าอะไรไฮดรอลิก
อ่า
ไฮดรอลิก
อ่า อ่า
ชีเสิร์ฟเพลงตัวเองแล้วเขาบอกว่าร้านนี้คือแน่นมาก
อ่า อ่า
คนนี่คือยืนแบบต่อตรงต่อตัวโต๊ะเต็มไปหมดเลย
อ่า
ภูมิใจในตัวลูกพ่อ
ใช่
อ่า
ใช่ภูมิใจมากแต่ว่ารู้ไหมคะว่าเมื่อวานนะคะแฟนคลับส่วนใหญ่จะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ ส่วนใหญ่ที่อาร์มถ่ายกลับมาเป็นพี่ๆสื่อมวลชนหมดเลย
เอาเหรอ
อ่า
ที่อยู่หน้าเวทีใช่ค่ะนี่ยังงงว่าพี่ๆมาไหวกันได้ยังไง
อ่า อ่าไม่แต่เอาจริงๆรู้หรือเปล่าว่าเมื่อวานอ่ะเขาไม่ได้ไปดูอาร์ม
เลิศมาก ใช่เมื่อวานนะคะน้องอเล็กได้ทำการสตาร์ทเรียบร้อยแล้วอเล็ก
อ้าว
วงอาร์มชูค่ะ
ไม่จริงเขาตั้งใจมาดูลูกเรา
หนูว่า อาร์มหล่อมาก เขาบอก
อาร์มหล่อมากอาร์มขาว
เขาบอกว่าอาร์มหล่อมาก
เขาบอกอาร์มหล่อมาก
เขาตั้งใจมาดูลูกผมครับ
คือ
มั่นใจ
ถ้าบอกว่าหนูหล่อมากงั้นหนูเริ่มเป็นทอมเลยแล้วกัน
เราต้องมั่นใจสิ
หนูเป็นทอมหัวไก่หนูเป็นทอมไม่ได้ลูก
เราต้องมั่นใจ
แต่เมื่อวานหลายคนเขาถามหาทั้งพ่อและแม่เลยทำไมไม่มา
ยังไง
ใช่
เชียร์ลูกสาว
คืออย่างนี้
คือถูกอ่ะหนูอธิบาย
ขออนุญาตแจกแจงนิดนึงว่า
ค่ะ
อ่า
เราอยากไปมากๆ
ใช่
อ่า
แต่เราไปไม่ได้
ใช
อ่า
่
คือด้วยความที่เรามันมีตำแหน่ง
อ่า
พอเราจะไปปุ๊บทีนี้มันเริ่มวุ่นวายลามปาม
ใช่
อ่า
500,000 500,000เท่านั้น
เขาบอกว่า 500,000เท่านั้นถึงจะ
อ่า
เป็นการเก็งราคาเก็งราคา
ไปได้ เป็นการอะไรนะ
เก็งราคา
เก่งราคา
เก่งราคา
ถ้าอยากได้สุดคุ้มต้องมันต้องนิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึงเมื่อวานมันเป็นงาน
เออ
flash sale ไง
คืออย่างนี้คือทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่าสมมติว่าอ่ะน้องอาร์มอุตส่าห์แบบว่าลดราคาให้แล้วอะในราคา
ใช่
99,999 บาท และเสร็จปุ๊บถ้าได้ตัวกชเบลแล้วตัวพี่เชลไปด้วยอีกป๊าป๊าก็อาจจะเอ้ยไม่ได้นะ
อ่า อ่า
ไม่ได้นะ มันก็เริ่มจะแบบจะต้องมีพี่มีทีมงานไปคอยดูแลเรา มันก็จะวุ่นวายไปอีกทีเนี้ยเพราะตัวลูกเราก็ดังพออยู่แล้วไง
อ่า เออ
แล้วเมื่อวานมีการแบบว่าพวกมีการแบบ donate มาลัยไหมมาลัยให้ลูกมีไหมเมื่อวาน
ไม่เอาจริงๆคือพ่อรวยไม่ใช่ไม่ทัน
ไม่ทันเลยพ่อไลฟ์อยู่
พ่อรวยอยู่แล้ว
อ่า
คือแทบไม่ต้อง donate เลยจริงๆสามารถให้ได้
แล้วได้ยัง
ยัง
ยัง
ทำเหมือนอาร์มละค่ะ
อ้าวที่เรายังติดสินบนกับพี่ๆสื่อเขาแบบไม่มีกำหนดเลย
จริง
เฮ้ยวันนี้เขามาใช้เขามาให้แล
เอามาให้แล้วเหรอ
้ว
ให้แล้ว
เขาแก้บนแล้วนะ
ยังอ่ะเพราะว่าถ้าหนูให้เป็นสตาร์บัคไปเลยอ่ะมันก็จะหายกัน
อ่า
หนูอยากมีความสัมพันธ์ที่ติดหนี้บุญคุณกันนิดนึงไปเรื่อยๆ
เราอยากมีไปเรื่อยๆเหรอ
เราจะได้มีความสัมพันธ์ที่ทวงกันตลอด
อ่า อะไรเชลยังไงบ้างเมื่อวานเขานินทาเราเขาบอกว่าเราอ่ะไปทำให้เขาไม่ได้นอน
ฉลาด ก็วันนี้อามไม่ได้กินข้าวอะค่ะเพราะว่าเมื่อวานเห็นเมาแม่ฉ่ำมากเห็นเมาแม่ฉ่ำมากบอกว่าเนี่ยไปปลุกหลับอยู่ไปปลุกปุ๊บบอกรำคาญรำอะไรไปหมดเลยเนี่ย
เออ เออ เออ
คือแบบว่าเฮ้ยลูกอะค่ะบางทีเลี้ยงได้แค่ตัวหัวใจก็เลี้ยงไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะบ่นเขา
คือพ่อ
ทำไม
หนูเข้าใจพ่อแล้วที่พ่อกำลังจะหลับแล้วพี่มิเชลก็ไปทำนั่นนู่นนี่ขายของผ่านกล้องอ่ะแล้วเราก็ตื่นอ่ะเข้าใจแล้ว
เออ เข้าใจไหม
อ่ะหนูกำลังจะหลับใช่ไหมแล้วมาตบตูดเหมือนสะกิดให้เราตื่นกำลังจะลุกขึ้นมากดหัวเราลงอีก
เออ เออ
ใช่
แล้วทีนี้มันรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าคือแบบทำอะไรก็เราก็แค่อยากดูแล้วก็จะหลับไปแต่มันแค่ดูไม่ได้เพราะว่าเขากดหัวเราอยู่
อ่ะ
อ๋อ
ในจากการเป็นการยืดให้เราด้วยก่อนขึ้นเวทีหนู
ก็อยากให้เขาเป็นนักร้องมืออาชีพมีการ
เกิดมา
อ่า
ยืดเส้นให้อะไรให้
แต่หนูคอเคล็ดเลย
เออไม่แต่ตั้งแต่หลังมงมาเนี่ยทั้งเชลแล้วก็กชเบลเนี่ยได้มีการ train ลูกสาวแล้วไหมเพราะเขาบอกเขาอยากเป็นดารา
คือจริงๆมันก็เป็นเรื่องของความแบบ Star Is Born ที่อยู่ในตัวเขาอยู่แล้ว
เออ
ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่มี <laughs> เขามี
เออ
มี
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาว่าสวยได้แม่
เออ
อันเนี้ยก็กำลังหาอยู่ว่าอยู่ตรงไหน
<laughs>
ต้องลอง
เออ
เอาจริงป่ะต้องบอกว่าแม่กับลูกเขาสนิทกัน
เออ
สนิทกันมากกว่าพ่อเพราะว่าตัวพ่อ
เออ
พ่อไปทำงาน
ทำงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัวอย่างเดียวเลยเมื่อวานเขาก็ได้อยู่ด้วยกันตัวเราก็ไลฟ์สด
เออ
ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
เอางี้ถ้าในเรื่องความ A Star Is Born หรือเรื่องความแบบ train ลูกสาวในการเป็นดาราเนี่ยอาจต้องลองถามแม่เพราะแม่อาจจะแบบว่ามองเห็นตรงนี้
ค่ะ
หนูรู้แล้วค่ะหนูรู้แล้วค่ะเรื่องนั้น
ว่ายังไง ยังไง
หนูเห็นที่แม่จุ๊บกันกับปอย
ทำไมแม่พี่ยังไม่รู้เลยว่าซีรีส์ฉัน on
ในซีรีส์หนูเห็นมาคร่าวๆ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เรื่องอะไรเรื่อง
แล้ว
พอพูดปุ๊บเนี่ยหนูขออนุญาตออกไปร้องไห้ก่อน
อะไร
ไม่ก็คือซีรีส์รับไว้ก่อน
ต้องถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องไปดูนะคะเพราะว่าหนูเห็นมาแล้ว
เออ
ซีรีส์เรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กค่ะ
ในเฮียบอกไม่ชอบเด็ก
เออ
ในเฮียบอกไม่ชอบ
ไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเองเลยนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะแต่ก็มี
เออ
trailer ออกมาแล้วตอนนี้ก็ยังไม่กล้าให้พ่อให้ลูกดูเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างจะรุนแรงค่ะก็รับไว้
Trailer คืออะไร
ตัวอย่าง ตัวอย่างหนัง
ก่อนจะสอนสไตล์อินบอร์ดจะสอนภาษาอังกฤษก่อนนะคะ
มีตัวอย่าง
เออ เดี๋ยวนี้เขาพูดเก่งนะ
เย่เย่
พูดเก่งค่ะ
เออทักทาย inter fan
เหรอบนเวทีเห
โอ้ hello hello hello
รอ
เออ
หรอเมื่อคืนเป็นไงจอยไหม
แต่เมื่อคืนเขา
จอยเขาจอย
ทำขาดมากเลยนะ
ยังไงคะเล่าให้ฟัง
เขาทำขาดเขาทำดีมาก
ทำถึง
คือแบบว่าเอาใจแฟนๆไปเลยทั้ง
ใช่เอาอยู่เมื่อคืนเอาอยู่
เอาอยู่เลย
นี่แล้วเมื่อคืนเขาได้ติปเยอะนะ ได้เช็คกันบ้างหรือเปล่า
นี่ต้องเลี้ยง
เต็มกระเป๋าเลยนะ
ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วนะ
เอา แล้วนี่เนียนเลย
หนูมีแต่แบงค์ 20
เขาบอกว่าลูกที่ดีเนี่ยต้องกตัญญูต่อพ่อต่อแม่
ใช่
เออ
ลูกที่ดีเนี่ยต้องหาเงินมาให้พ่อให้แม่
ใช่
เออ
ตอบแทนบุญคุณที่เลี้ยงดูมา
ก็เลยก็ดีเลยเพราะหนูกำลังจะเข้าเรื่องการขายงานเพราะฉะนั้นเจ้าภาพ
เออ
เจ้าภาพ
จ้างหนูเยอะๆนะคะหนูจะได้หาตังค์มาเลี้ยงกาแฟพี่เสือ
เออ
มาเลี้ยงพ่อกับแม่หนูพี่เบลกับพี่เช
อ๋อ
เออ
ล
ลงอก
และหนูก็จะได้พาเพื่อนไปทำงานด้วย
เออ
เห็นว่าวันนี้ก็จะไปเล่นที่
อีสานรำเพลินเข้า
เด้อ
ปูน
เมื่อคืนหลังจากเล่นเสร็จอ่ะเช้ามาบอสไปคุยงานให้เลยนะ
ใช่
ใช
เธอ่จะมีงานใหญ่
บอสบอกว่าจะคุยงานให้เพิ่ม
หนูเห็นบอสบอกว่าสายเข้าเพียบเลย
ใช่
แล้วหนูก็ฟังไปเรื่อย
ว่า cancel
สายเข้านั้นก็คือลูกค้า cancel
เขาดูจากงานเมื่อวานแล้ว
เขาจะจ้างอเล็กหรือเปล่า
แล้วงานบุญบั้งไฟงานนี้เรารับไหมลูก
งานบุญบั้งไฟอะไรก็รับปกติค่ะ งานแห่ธงแห่เทียน กาชาดงานอบตงานอะไรรับหมดมีหมดปิกนิกงานวัด
ไปหมดเนาะ ไปหมดไปหมด
ไปหมดค่ะ แต่ว่าเราจะไปแบบลากชุดราตรีนิดนึงค่ะ
เสียใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อคืนอ่ะคือเบลเป็นคนที่ชอบไปร้านโฟกพระนครอยู่แล้วแล้วก็อีสานลำเพลินนี่คือไปบ่อยมาก
อ่า
ทีนี้เนี่ย พอเรารู้ว่าแบบเราแบบไปไม่ได้อ่ะ
เออ
เราก็เสียใจเพราะน้องอามบอกว่าอุตส่าห์เตรียมเพลงเด้อเดียงดังมาให้ด้วย
เอ
ใช่
ก็กะว่าจะยื่นไมค์ให้พี่เบลแบบเด้อเดียงดังอะเด้ออะไรอย่างเงี้ย
อ ก็เลยไม่ได้ไปเลย
เมื่อคืนมีชื่อเรา
มีชื่อหนู
ในสคริปต์
อ๋อมีในสคริปต์
จริงเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ้าวเหรอ อ้าวไม่แต่ถ้าอยากฟังมา fan con อ่ะขาย fan con
ถ้าคือสคริปต์ของพี่เบลอ่ะคือมันจะเป็นในวันที่ 26 นี้
อ่า
อ่ะทีนี้ถามเบลหน่อยดราม่าที่เกิดขึ้นช่วงระหว่างขอบคุณสื่อ
ยังไง
ที่เขาบอกว่าเราชอบพูดแทรกเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ไม่มี
ก็มี อยู่ มีอยู่คือ
ค่ะ
มันเป็นช่วงระหว่างแบบว่าการปรับตัวแล้วก็การตื่นตระหนกจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ใช่หนูมองว่ามันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์จาก
ใช่ ค่ะ
after shock ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือพอมันแผ่นดินไหวเนี่ยเซลล์สมองหนูฝั่งซ้ายอ่ะมันเคลื่อนพอมันเคลื่อนปุ๊บหนู delay พอเพื่อนพูดปุ๊บหนูแอะแอะแอะ หนูเผลออันนี้หนูต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าสังเกตได้จากรายการแฉว่าพี่มดดำก็ไม่ได้พูดเลยแล้วก็
เออ
การสัมภาษณ์วันนี้ก็ดีขึ้น
เออ
นะคะหนูก็มีสติปัญญาที่แตกฉานเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มดีขึ้นจากการได้รับการฮีลใจจากพี่มิเชล
เออแต่เราไม่ได้นอยอะไรใช่ไหม
ไม่ค่ะก็เป็นการปรับปรุงตัวจาก feedback เราก็เป็นคนที่ อ่ะศึกษาพออ่านปุ๊บดูปุ๊บเรากลับไป recheck เออจริงด้วยความที่เราแบบอยากพูดไงเพราะเราเป็นคนพูดเก่งเหมือนแบบต่อยหอยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บางทีมันเป็นการช่วยพูดนะคะ บางจังหวะมันเป็นการช่วยพูด แต่ว่าบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันการพูดแทรกหรือเปล่าแต่สำหรับตัวเชลอะที่เรายืนอยู่กัน11คนอะเรารู้สึกว่ามันคือการช่วยกันพูด แต่เผอิญว่าไมค์อาจจะอยู่กับเขาเลยได้ยินเสียงเขาซะเยอะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวก็มองว่าเดี๋ยวค่อยๆปรับกันไปเพราะเราก็ skill พิธีกรอะไรเราก็มีไงมันอาจจะอยู่ใน
อะไรอย่างนั้นก็จริงๆต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะพอดีว่าไมค์มันจะชอบอยู่ center ซะส่วนใหญ่ อะไรอย่างนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ็นดูด้วยฝากดูเอ็นแน่
วันนี้
เอ็นไก่ทอด
อะไรแบบนี้
อามอีกนิดนึงหลังจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนก็มีการไปเปรียบเทียบกับเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง
เปรียบเทียบมันมีมาตลอดอยู่แล้ว
เออกับลำไยอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างมีการเปรียบเทียบอยู่แล้ว ขนาดเงาะผลไม้ทุเรียนก็ยังมีการเปรียบเทียบอันนั้นร้านนั้นถูกกว่าร้านนี้แพงกว่าร้านนั้นแพงกว่า ใช่ไหมคะ
ชีพูดถูก
มันอยู่ที่ความชอบ
ว้าว
เหมือนตำบักหุ่งที่บางคนไม่ชอบใส่ปลาร้าบางคนชอบตำไทย ใช่ค่ะ มันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน
ใช่ มันก็เหมือนกับที่อาร์มชอบพี่เอม
ใช่
แต่พี่เอมไม่ชอบอาร์ม
ไม่ได้ชอบอ่ะ
เขาอาจจะมีใจไม่เป็นไร
พี่เอบอกว่าเหมือนอนุบาล
เออพี่เอมบอกว่าเหมือนเด็กอนุบาล
นอย อ่ะอาม
เดี๋ยวพ่อช่วยเดี๋ยวพ่อ
อาม
อนุบาลแอบชอบ
ช่วย
การเปรียบเทียบครั้งนี้มันมีนอยไหมอะอาม
นิสิตอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อ่านค่ะ ซึ่งหนูอะต้องบอกแล้วว่า ซึ่งหนูต้องบอกแต่ว่าหนูบอกไปแล้ว อย่างที่หนูบอกไปว่าหนูอะทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆ เราเข้าใจแล้วว่ามันอ๋อมันจะมีแบบนั้นแบบนี้ เราก็ไม่ได้นอยเราเข้าใจว่าคนที่มองมาอาจจะมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์ได้
เรานอย
หรือว่าเปรียบเทียบได้เลย แล้วแต่ทุกคนเลย แต่ว่าเรา happy ก็พอค่ะ
โอ้ยต้องแบบรักมงมาก
พอวันนี้แสงมันส่องมาที่เราเรามีตำแหน่งมีมงกุฎมันก็มีคนยกมาเปรียบเทียบกันอีกแล้วอะไรเงี้ยมันไม่จบสักทีอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็คือมันเป็นอะไรที่ห้ามไม่ได้เนาะพี่เชลเนาะพี่เบลเนาะ
เนาะเนาะสวย
ถูก
มันห้ามไม่ได้เราก็ห้ามคอมเมนต์ห้ามโซเชียลไม่ได้
โซเชียล
ใช่ค่ะ
ถูกต้องโซเชียลก็เขาก็มีหน้าที่ในการวิพากษ์วิจารณ์กันต่อไป
โซเชียล
ส่วนของเราเนี่ยก็คือมีหน้าที่ทำงานต่อไปเช่นเดียวกัน
ถ้าในมุมมองหนูตราบใดที่แฟนคลับหรือว่าโซเชียลยังพูดถึงเราอยู่ นั่นก็แปลว่าเรานั้นมีกระแสที่ตอบโจทย์ค่ะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องก็ต้องขอบคุณที่ใส่ใจพวกเราทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
รักนะคะ
บอกอะไรชาวเน็ตหน่อยเร็ว
รักทุกคนนะคะ
แล้วทุกคนนะคะ
อย่าลืมนะคะ ทุกคนมาดูหนูคอมเมนต์เยอะๆเลยจะได้ขึ้น engagement นะคะ
ติดตามได้ที่ไหน
ติดตามได้ที่เข้าด้องเลยค่ะถ้าอยากรู้เรื่องลึกกว่านี้
เขาดังเลย
อยากรู้อะไรใช่เป็นกระแสที่ตอบโจทย์เขาใส่ใจเรา
เข้าด้องพวกเรากันเลยนะคะทุกคน
มาพามี่ก่อน
ใช่
เขาจะไปแล้ว